กรี๊ดแตกใบเฟิร์นลงรูปคู่นายครั้งแรกหลังข้ามเส้นเฟรนด์โซนเพิ่งได้รับฉายาจากสมาคมนักข่าวบันเทิงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าคู่รักล้นทะลุจอไปหมาดๆสำหรับคู่ของนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกที่นับตั้งแต่ประกาศข้ามเส้นเฟรนด์โซนเข้าสู่การเริ่มต้นพูดคุยศึกษาดูใจกันแฟนๆทั้งประเทศก็ตามติดคอยเอาใจช่วยกันไม่หวาดไม่ไหวล่าสุดใบเฟิร์นลงภาพคู่ภาพแรกหลังกระแสข่าวรักร้อนๆมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกันถึงจะเป็นแค่การโปรโมทผลงานละคร rerun เรื่องสร้อยสบันงาที่เตรียมลงจอฉายอีกครั้งทางช่องสามแต่ความฟินก็ทะลุจอเกินร้อยโดยเจ้าตัวแคปชั่นว่าละครจะ rerun ยืนหลบทำไมคะพี่เทียนคืนนี้แฮชแท็กสร้อยสบันงา rerun ตอนแรกอย่าลืมดูกันนะคะด้านแฟนๆแห่คอมเมนต์ถล่มทลายเช่นวีดบึ้มแค่นี้ฉันก็ฟินแล้ว How to โพสรูปคู่ยังไงไม่ให้เขินๆพรีเวดดิ้งได้อยู่นะโอ๊ยทำไมเขิน so cute และอื่นๆ